สวัสดีครับ วันนี้ถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆ สั้นๆ ในที่นี้คือสั้นๆ จริงๆ นะครับผม <laughs> สำหรับ notebook ตัวนี้เป็น notebook ตัวแรกของปีที่ผม ซื้อมาใช้ทั้งทำงานแล้วก็เล่นเกมด้วยนะครับ ตัวนี้คือ Asus rog Strix G สิบเจ็ด นะครับผมต้องบอกว่าซีรีส์ ROG เนี่ยมันมีหลากหลายมากๆ มีหลาย config นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น G สิบเจ็ด เป็น notebook สิบเจ็ด นิ้วนะ ตัวกลางตัวนี้จะประมาณ ห้าหมื่น แต่ว่าจะมีตัวสูง Strix เหมือนกัน แต่นั่นเป็น Strix Scar สิบเจ็ด Stinx Scar สิบเจ็ด เพราะนั้นอย่าสับสนนะครับ ตัวนั้นจะเป็น high-end เลยนะครับ ตัวนั้นประมาณ เก้าหมื่น ตัวท็อปสุดนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวกลางๆ ประมาณสัก สี่หมื่น ปลายๆ สี่หมื่นเก้าหมื่น ห้าหมื่น ประมาณนี้แหละ ตัวนี้มาพร้อมกับขุมกำลัง ซี พี ยู นะครับ Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ มาพร้อมกับ แรม สิบหก เอส เอส ดี ห้าหนึ่งสอง แล้วก็กราฟิกการ์ดเป็น RTX สามศูนย์หกศูนย์ แรม หก จิกนะครับผม ซึ่งใครหลายคนน่าจะยี้นะกับราคานี้ สี่หมื่นเก้าพัน ว่าเฮ้ย ถึงแม้คุณจะได้ ซี พี ยู Top of the Line เนี่ย แต่ว่าคุณได้แค่ สามศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก เนี่ย โอ้โห มันมีตัวที่คุ้มกว่านี้ ใช่ครับ ผมทราบข้อนี้ดีว่า จริงๆ ผมก็อยากได้ ซี พี ยู แค่ Ryzen ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช ซึ่งรีวิวต่างประเทศเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าระหว่าง ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช กับตัวท็อปตัวนี้ก็คือ ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ เนี่ย มันแตกต่างกันแค่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญนะ ส่วนต่างคุณสามารถที่จะ อัปเกรดเลือก notebook ที่ได้กราฟิกการ์ด สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้เลยนะครับผม แต่ว่าณเวลาที่ผมอัดคลิปตรงนี้ต้องบอกว่าสำหรับคนที่กำลังหา laptop มาทำงาน work from home ณวันนี้เลยนะครับ ถ้าคุณต้องการ notebook performance ระดับกลางถึงสูงเนี่ย โอ้หายากมาก มันของมันไม่มีนะ ด้วยอะไรหลายอย่าง supply chain ของ semiconductor เรื่องของการ เหมา ไปขุดคริปโตเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ยช่างมันเถอะเราไม่พูดถึงตรงนั้น แต่เอาว่าของมันขาด ถ้าเกิดคุณต้องการซื้อ notebook ระดับ performance เช่น ซี พี ยู สัก ห้าศูนย์แปดศูนย์ เอช หรือฝั่ง Intel Gen สิบเอ็ด อย่าง หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เอช ตอนนี้ ของขาดมากอย่างเช่นตัวคุ้มๆ อย่าง Legion ห้า หรือ TUF เอ สิบห้า TUF เอฟ สิบห้า อะไรพวกนี้ ของหายากคนซื้อมาแล้วมาเก็งกำไรบวกอีก สามสี่ พันยังขายออกทันทีเลยนะครับผมวันนั้นถ้าใครเจอของดีๆจังๆก็เอาไว้ก่อน เอาเป็นว่าผมเจอตัวนี้มา แล้วมันมีของอ่ะก็สั่งพอสั่งปุ๊บแป๊บเดียวเนี่ยจากวันนั้นนาทีของขาดเลยนะครับผมเพราะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าด้วยความณเวลานี้มันเป็นแบบนี้ยิ่งมีการล็อกดาวน์เลิฟ work from home อะไรเงี้ยก็มารีวิวสั้นๆแล้วกันว่าตัวนี้กับผม work ไม่ work แค่ไหนนะครับผมเริ่มที่ ซี พี ยู เลยก็ได้นะครับผม Ryzen เก้า ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ แปด core สิบหก thread ซึ่ง ต้องบอกว่าผมเคยมีคอมตั้งโต๊ะซึ่งทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะครับ ก็เป็น แปด core สิบหก thread เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นแต่ตัวนั้นเป็น Zen หนึ่ง เป็น Ryzen หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ซึ่งตอนนั้นออกมาใหม่ๆ ต้องถือว่า โอ้โห ตื่นเต้นมากว่า โอ้โห แล้วจะมีคอมระดับ แปด core สิบหก thread ใช้ในราคาที่คนทั่วไปเอื้อมหยิบจับได้แล้วนะครับ ผ่านมาประมาณสัก สี่ ปีโดยประมาณนะ วันนี้ผมได้ แปด core สิบหก thread เหมือนกัน แต่อยู่ในร่าง notebook และเย็นขึ้นและแรงขึ้นด้วยนะครับ ถึงจะเป็น แปด core สิบหก thread เท่ากันนะ ผมใช้ค่าโปรแกรมกลางและกันอย่าง Cinebench อาร์ ยี่สิบ ซึ่งผมใช้ benchmark ตัว Ryzen อ่า หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนั้นได้สกอร์ประมาณแถวๆ สามพันห้าร้อย นะครับผมตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบ เนี่ยมันจะใช้การทำงาน ซี พี ยู ล้วนๆ วัดสกอร์ Multi Core นะครับ ตัวนั้นได้ สามพันห้าร้อย สำหรับตัว notebook อ่า MacBook Pro Intel ตัวนี้นะ MacBook Pro สิบหก ตัวนี้เป็น หก core สิบสอง thread ตัวนี้ใช้ ซี พี ยู ที่เป็น Intel Gen เก้า นะครับ เป็น เก้าเจ็ดห้าศูนย์ เอช ตัวนี้ได้สกอร์อ่าประมาณ สองพันหกร้อย ผมทำรีวิว full review ไว้แล้วนะครับ ตัวนั้น สามพันห้าร้อย ตัวนี้ สองพันหกร้อย นะครับ แต่ตัวนี้สำหรับ ห้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ Cinebench อาร์ ยี่สิบ เนี่ยได้สกอร์ถึง ห้าพันสองร้อย เลยนะ โอ้โห โอ้โหมันจะแรงไปไหนถ้ากับตัวนี้แรงกว่าตัว MacBook Pro สิบหก Intel หก Core ตัวนี้ เท่าหนึ่งเต็มๆในการใช้งานจริงด้วยนะ ในการใช้งานจริงนะครับ แล้วก็แรงกว่าตัว Ryzen หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที่เป็น แปด Core รุ่นพ่อนะครับ ผมอยู่แถวๆ หก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ต้องบอกว่าสะใจมากๆในการทำงานจริงนะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็น Zen สามเนี่ยเทคโนโลยีของมันสถาปัตยกรรมมันเป็น เจ็ด นาโนเมตรทำให้ในการใช้งานจริงอ่ะต้องบอกว่าเย็นนะ ไม่ร้อนอ่ะมีลมร้อนเป่าออกมาทางด้านหลังด้านข้างบ้างนะครับ แต่ว่าโอ้โห ถ้าไปเทียบกับคอมตั้งโต๊ะตัวนั้นทุกวันนี้ผมเปิด ผมต้องเปิดฝาเคสออกแล้วเอาพัดลมจ่อไม่ก็ต้องเปิดแอร์นะ ไม่งั้นคอมมันน็อกเลยนะครับผม แต่ตัวนี้นิ่งๆ สบายๆเลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้สามารถปรับการทำงานของพัดลมได้อย่างเออแล้วแต่จะเอาประหยัดพลังงานหรือเป็นแบบเทอร์โบก็ได้นะครับ มันก็จะไป boost ของมันเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับผม อันนี้ก็พูดให้ฟังคร่าวๆเรื่องของ ซี พี ยู ผม happy มากๆนะครับผม ก่อนที่จะไปเรื่องของ จี พี ยู ไปเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกนิดนึงนะ เราจะเห็นว่ามันจะออกแว้นๆหน่อยสำหรับผมนะ คือมันจะออก gaming gaming อ่ะ มีไฟ อาร์ จี บี บุ๊บวับบุ๊บวับอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ดีขึ้นแล้วนะ ซีรีส์ปีนี้ดีขึ้นยังดูเรียบๆ ดูด้านหลังยังดูไม่แบบ โอ้โห มหัศจรรย์พันลึกอ่ะ มีลูกกระตานิดนึง แต่มันก็ถือว่ายังพอไปทำงานได้อ่ะ แต่ถ้าปีเก่าๆนี่แว้นมากๆ เพราะเดี๋ยวนี้เขาพยายามออกแบบให้แบบใช้งานได้หลากหลาย เล่นเกมได้ด้วย ทำงานได้ด้วยนะครับ ซึ่งใครถ้าไม่ชอบ I ไฟ อาร์ พี จี อะไรแบบเนี้ย ตามอายุนะ ก็ปิดทิ้งได้ แต่ผมโอเคไม่มีปัญหา หัวใจผมยังเด็กอยู่ก็ได้เลย ตัวนี้มีไฟ อาร์ จี บี แล้วก็ปรับแต่งอะไรได้ด้วยนะครับผม โอเค วัสดุการผลิตอะไรก็โอเคทุกอย่าง จะมีติก็คือเรื่องของ คีย์บอร์ด มันพอมันมี numpad ซึ่งเป็นข้อดีมันก็ด้วยข้อจำกัดอะนะ คีย์บอร์ดหลักมันก็ต้องเยื้องซ้ายทำให้ trackpad มันก็ต้องเยื้องซ้าย ซึ่งตัว trackpad เองอะเอ่อเนื่องจากผมใช้ MacBook Pro สิบหก เป็นหลักนะ มันก็เทียบกันไม่ได้เลยนะ แต่มันก็พอใช้งานได้ ไม่ได้แย่หรอก feeling คีย์บอร์ดผมไม่ติดไม่มีปัญหาอะไร เรื่องของลำโพงเฉยๆนะครับ คุณภาพแค่พอฟังได้ไม่ได้ดีเลยมากมายตัวนี้ ข้อเสียก็คือสำหรับคนที่เอาไป conference เล็กๆน้อยๆเนี่ยไม่มีเว็บแคมนะมันตัดทิ้งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณถ้าคุณต้องการ conference อะไรคุณจะต้องซื้อเว็บแคมเพิ่มนะครับผมหน้าจอ สิบเจ็ด นิ้วเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมใช้ notebook ระดับ สิบเจ็ด นิ้วอ่ะจริงๆมัน สิบเจ็ดจุดสาม นะ ต้องบอกว่าเคยใช้สูงสุดคือ สิบหก โอ้ มันสะใจมากๆ มันค่อนข้างที่จะเต็มตาแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเอาแค่พื้นที่การทำงานจริงๆ สิบเจ็ด นิ้วเพียงพอแล้วนะครับ แล้วด้วยความที่เจ้าตัวนี้ สิบเจ็ด นิ้วจริงและด้านล่างขอบมันบางจริงแต่ด้านล่างมันจะมีขอบหนามาให้ ทำให้ขอบทำให้จอมันยกสูงกว่าอีกนิดนึงทำให้ผมไม่ต้องก้มมาก ถ้าไปเทียบกับเจ้าตัว MacBook สิบหก เนี่ย ตัวนั้นถ้าเกิดว่าทำงานนานๆจะปวดหลังเพราะมันต้องก้มไอ้ปวดคอเพราะมันต้องก้มเยอะ ตัวนี้เหมือนจอมันนอกจากใหญ่แล้วมันยังยกขึ้นมาอีกนิดนึง และด้วยความที่ notebook เองมันหนานะ มันก็ยกขึ้นไปอีกอ่าเพราะงั้นเวลาทำงานจริง โอ้ happy มาก happy มากๆนะครับผม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่ชอบก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ให้ เอช ดี เอ็ม ไอ Full Size มาเลยพอร์ตมันจะมีด้านหลังก็ด้านแล้วก็ด้านซ้ายนะ ด้านขวาไม่มีนะครับ ให้ตัว ยู เอส บี Type A ที่เป็น สามจุดสองเจ็ดสอง มา สาม ตัวนะครับ แล้วก็มี Type C ตัวหนึ่ง ตัวนี้ชาร์จ พี ดี ได้ด้วย ต่อจอนอกได้ แล้วก็เป็น พี ดี ชาร์จ ร้อย วัตต์ได้นะครับผม เพราะนั้นเนี่ย เอาพวกแบบอะแดปเตอร์นอกอย่างที่ผมเพิ่งรีวิวไป Baseus Gen ร้อย วัตต์เนี่ยชาร์จได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเล่น full หนักๆไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตัวนี้บริโภคไฟจริงถ้าเกิดใช้ ซี พี ยู เต็มใช้ จี พี ยู เต็มเนี่ยบริโภคไฟระดับ สองร้อย กว่าวัตต์นะ เพราะนั้นตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ระดับระดับ สองร้อยสี่สิบ วัตต์มานะครับผม ซึ่งก็แลกมากับน้ำหนักนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าสิ่งที่หลายคนคงจะกังวลเวลาซื้อไปคือในการพกพานะ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ประมาณสองโลเจ็ดบวกอะแดปเตอร์อีกเกือบเกือบโลอ่ะประมาณ แปดเก้า ขีดประมาณนี้รวมๆกันก็สามโลกว่าๆหลังหักอะบอกเลยหลังหักนะครับผม แต่ว่าเออมัน performance อะมันก็ต้องอย่างเงี้ยแต่ข้อดีของ notebook ที่หนักใหญ่ แล้วก็ room ใหญ่ๆ แบบนี้ก็คือเรื่องระบบระบายความร้อนตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้ใช้ liquid metal บวกกับโอ heat pipe อะไรต่างๆ ที่ทำซีรีส์เนี้ยค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องการระบายความร้อนอยู่แล้วนะครับ ลมร้อนออกด้านหลังค่อนข้างโอเค ค่อนข้าง flow ดีนะ ใช้งานจริงเออผมว่าไม่ร้อน ถ้าไปเทียบกับเจ้าตัวรุ่นเดอะผมอย่าง หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ตัวนั้นนี่ร้อนมาก ร้อนมากนะครับ ตัวนี้ถือว่าชิลๆเลยสบายๆนะครับ ในเรื่องของการดีไซน์วัสดุการผลิตผมค่อนข้าง happy นะ สบายๆ ตัวนี้มาพร้อม Wi-Fi หก ด้วยนะครับ ดีมากๆเลย อย่างเช่นเจ้าตัว MacBook อ่า Pro สิบหก Intel ตัวนี้ของผมมันไม่ได้มาพร้อมตัวชิป Wi-Fi หก เนี่ย ข้อเสียของมันเช่นอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมนะติดค่าติด Wi-Fi ที่มีค่าดาวน์โหลดถึงระดับ พัน เลยนะ พันทับห้าร้อย แต่เวลาใช้งานจริงมันจะใช้ได้สุดแค่ประมาณแถวๆห้าร้อยทับห้าร้อย ประมาณนี้เองนะครับ เพราะนั้นถ้าคุณอยากจะใช้ความเร็วของอินเทอร์เน็ต speed high speed ที่คุณติดมาเต็มอ่ะก็ต้องใช้ notebook หรือซื้อ notebook ที่มันเป็น Wi-Fi หก ซึ่งตัวนี้เป็น Wi-Fi หก นะครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าถึงเรื่องของ จี พี ยู ก็มาถึงเรื่องของหน้าจอนิดนึง ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมซีเรียสมากๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าน่าผิดหวังนิดนึง เพราะว่าต้องบอกว่าตัวนี้ถ้าไปดูสเปคหารีวิวจะหาไม่ได้เลย เพราะว่าส่วนใหญ่จะไปรีวิวที่เป็นตัวท็อปเลยก็คือตัว Stinx Scar สิบเจ็ด ตัวนั้นน่ะโอ้ มันมาท็อปทุกอย่างหน้าจอ refresh rate ก็ สามร้อยอ่าครอบคลุม gamut เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าผิดเพี้ยนของสีก็น้อยมากๆเลยนะครับผม แต่ตัวนี้เหมือนตัดทอนลงมาตัวนี้ได้หน้าจอที่เป็นแค่ Full เอช ดี refresh rate ของมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับ รวมถึง gamut แล้วก็ความเที่ยงตรงของสีเนี่ยตัดทอนพอสมควรนะครับผมผมไม่ได้เปรียบเทียบ ผมหาสเปคไม่ได้ ผมก็ใช้ตาผมเนี่ยต้องบอกว่าน่าผิดหวังเล็กน้อยนะหนึ่งเลยก็คือ Full เอช ดี กับหน้าจอ สิบเจ็ด นิ้วทำให้ตัวของ พี พี ไอ ของมันความหนาแน่นของมันน้อย ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่า ถ้าคุณจากมาจากหน้าจอที่มี พี พี ไอ สัก สองร้อย กว่ามาดูมันก็จะเบลอๆนิดหนึ่งครับพูดตรงๆนะครับผมเรื่องของสีสันค่อนข้าง drop drop พอสมควรนะครับผมเปรียบเทียบกับจอ MacBook สิบหก เลยเนี่ยถึงมันจะคนละคลาสกันอะแต่เราก็เปรียบเทียบไงกับความคุ้นเคยของเรานะในภาพเดียวกันอะไรต่างๆนะครับผมก็ต้องบอกว่า ความสดใส ความเที่ยงตรง อะไรต่างๆเนี่ยมันสู้ไม่ได้เลย <laughs> มันสู้ไม่ได้เลย อย่างเดียวที่ผมชอบก็คือมันเป็น matte matte screen ในขณะที่ตัว MacBook มันเป็น glossy นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกแสงสะท้อนอะไรต่างๆ เจ้าตัว Asus ROG อะทำได้ดีพอสมควรนะครับผม แต่เรื่องผิดเพี้ยนนะมันผิดเพี้ยนทุกสี <laughs> แต่มันไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคือทำงานนิดหน่อยอะได้ไม่มีปัญหานะต้องบอกตรงๆ แต่ว่าสีมันจะ drop กว่า contrast มันก็น้อยกว่าแน่นอนนะครับผม ความคมชัดอะไรก็น้อยกว่า ยิ่งสีที่ดูเพี้ยนหนักๆก็แถวๆสีแดงอ่ะอันนั้นหนักจริงๆนะครับ ซึ่งมันอยู่ใน channel ของ Skin Tone ด้วยนะ เพราะนั้นถ้าเกิดใครที่จะเอา notebook ตัวนี้มาทำ Lightroom Photoshop หนักๆ โดยที่เน้นของการทำงานสีเที่ยงตรงจริงๆ ต้องต่อจอยอกนอกเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัวนี้ข้อดีของมันก็คือให้ เอช ดี เอ็ม ไอ Full Size มานะครับผมแหมถ้ามันติด ตัว เอส ดี card reader แบบ full size อีกอันหนึ่งนะจบเลยนะสำหรับเรื่องพอร์ตนะ เพราะนั้นตัวนี้จริงๆ มันเหมือนเป็น power horse เลยที่ทำงานได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าในการที่คุณจะ ข้อเสียของมันนะสำหรับภาพนิ่งก็คือมอนิเตอร์เนี่ยมันเชื่อถือไม่ได้นะต้องบอกตรงๆ แต่สำหรับการเล่นเกมดูหนัง การทำงาน ทรี ดี Modeling ทั่วไปที่ไม่ได้ต้องการเป๊ะๆน่ะพอใช้ได้พอใช้ได้ไม่แย่นะครับผมไม่แย่ อันนี้ต้องบอกตรงๆว่าในเรื่องของมอนิเตอร์เนี่ยคนทำงานทำงานภาพนิ่งน่าจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อย work พูดกันตรงๆนะ ทีนี้สุดท้ายก็มาเรื่องของ จี พี ยู และกันตัว RTX สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ตามเรื่องของ notebook มากเนี่ยอาจจะบอกโอ้โห คุ้มเหมือนกันนะ ถ้าเราไปซื้อการ์ดจอแยกคอมประกอบ RTX สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยคุณอาจจะต้องจ่ายระดับ สองสาม หมื่นเลยนะตอนนี้การ์ดจอราคาค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย เอ้ยคุ้มแล้วเปล่า ต้องบอกว่ามันคนละอย่างกันเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ ตัวนี้ สามศูนย์หกศูนย์ laptop เนี่ยเทียบกับ พี ซี เนี่ยมันจะแรงน้อยกว่าด้วยข้อจำกัดของการกินไฟของมันนะครับผม ตัวนี้เราอยู่ประมาณแถวๆเก้าสิบ วัตต์ประมาณนี้เองมั้งนะครับผม ขนาด จี พี ยู หรือการ์ดจอของ laptop เนี่ย ถ้าจะไปฟัดกับตัว สามศูนย์หกศูนย์ บนคอมประกอบเนี่ย คุณอาจจะต้องเอาตัว สามศูนย์แปดศูนย์ laptop ไปสู้เลยนะครับผมต้องชนกันประมาณนั้นเลยล่ะ เพราะนั้นมันจะเหลื่อมๆกันอยู่นะ ถึงแม้มันจะเป็นแค่ RTX สามศูนย์หกศูนย์ RAM หก จิกนะครับ แต่ในการเล่นเกมซึ่งผมเล่นอยู่เกมเดียวนะ ต้องบอกว่าตอนนี้ที่เล่นหนักๆก็คือ Fortnite นะครับ ผมสามารถที่จะปรับเป็น Epic ความละเอียดสูงสุดได้ทุกอย่างด้วยความข้อจำกัดว่าหน้าจอมันเป็นแค่ Full HD อ่ะ มันก็เลยสบายๆ ต้องบอกว่านิ่ง ๆ เลยนะครับ frame rate ระดับ หกสิบ เนี่ยนิ่ง ๆ เลยมีหย่อนมา ห้าสิบ กว่าๆบ้าง เล็กน้อยแต่ถือว่า โอ้โห เล่น happy มาก ๆ นะครับ ใครเล่นเกมประมาณนี้ ผมว่าโอเค จริง ๆ ผมว่ามันเล่นได้ทุกเกมอะเพียงแต่คุณถ้าปรับ ultra สุดทุกเกมเกมโหด ๆ อย่าง Cyberpunk ผมว่ามันไม่น่าจะรอดนะเอาพูดตรงๆแต่ถ้าเกิดใครมาเล่น Fortnite เหมือนผมเนี่ย สบายสบายผมว่าเล่นได้สบายๆนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นรีวิวสั้นๆนะไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายสำหรับตัวนี้โดยรวมก็คือ ใครซื้อมาใช้เล่นเกมเออผมว่า happy ประมาณนึงแหละ ถึงแม้ว่าใจลึกๆผมอยากจะได้ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ มากกว่านะ ใครอยากจะเอามาทำงาน three D render โดยใช้ CPU เป็นหลัก ผมว่า happy แรงแรงทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ GPU ผสมด้วยเนี่ย เป็นผมผมจะไปหา ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช บวก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับผมในงบประมาณนี้คุณจะได้อย่างนั้นน่าจะคุ้มค่ามากกว่านะครับ ส่วนคนทำภาพนิ่งเนี่ย เฉยๆอยู่แล้วสำหรับเรื่องของ CPU GPU เพราะว่าอะไร มันใช้ไม่เต็ม Photoshop Lightroom จริงๆ มันใช้ไม่เต็มผมเลยไม่ได้ทำให้ดูว่า Export RAW เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าคอขวดมันอยู่ที่ซอฟต์แวร์ มันไม่สามารถที่จะใช้ core ทุก core ได้อย่างเต็มเหนียวนะครับผม เพราะนั้นเนี่ยความสำคัญจริงๆของภาพนิ่งคือเรื่องของมอนิเตอร์มากกว่า เรื่องของ screen display เนี่ยต้องบอกว่าความเที่ยงตรงของสีไม่ต้องใช้วิทยาศาสตร์อะไรเข้าช่วยเนี่ย มันสู้ไม่ได้ ดำก็ไม่เป็นดำ contrast อะไรก็ไม่ได้ดีมาก ความเที่ยงตรงอะไรก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่อะแค่พอไปวัดไปวาได้ใช้ได้กับงานทั่ว ๆ ไปแต่งานที่ต้องการสีเป๊ะๆ โดยเฉพาะงาน skin นะบอกเลยว่าไม่ผ่านอย่างรุนแรงนะใช้ไม่ได้ใช้ reference ไม่ได้เลยนะครับ คุณต้องต่อจอนอก แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมีตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Full Size นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อค่อนข้างครบ ขาดแค่ เอส ดี card Full Size เท่านั้นนะครับผมแค่นั้นก็จะครบทุกอย่างนะครับ แล้วก็เจ้าตัวมันก็ยังมีพอร์ตในการที่จะอัปเกรดสำหรับอัปเกรดทีหลังทั้ง เอส เอส ดี ทั้ง RAM ได้อย่างสบายๆ อันนี้ก็ถือว่า เป็นรีวิวคร่าวๆอ้อแล้วก็ไม่มีเว็บแคมด้วยนะสำหรับคนที่conference น่าจะไม่ happy เท่าไหร่ต้องซื้อเว็บแคมแยก อันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆสำหรับตัว rog stinx g สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โดยรวมก็ถือว่ากับเงิน สี่หมื่นเก้าพัน กว่าๆนะครับ ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่พูดตรงๆ แต่คุณก็ได้ CPU ตัวสุดสำหรับ laptop ตอนนี้แหละ แต่ว่าถ้าคุณเมื่อไหร่ที่มีของอาจจะไม่ถ้าไม่รีบใช้อ่ะผมแนะนำว่ารอดีกว่า รอจนกว่าพวกซีรีส์ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เอช เนี่ยมีของหรือถ้าเกิดคุณชอบฝั่ง Intel ก็อาจจะซื้อแค่สัก หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอช เนี่ยก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายคุณก็ happy แล้วล่ะกับประมาณนี้แล้วก็ ไปซื้อตัวที่ได้การ์ดจอดีกว่านี้ หรือว่าได้มอนิเตอร์ที่มีความเที่ยงตรงมากกว่านี้น่าจะ happy กว่านะครับผมเอาละวันนี้ผมไปแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าอ้ออย่าลืมอุ้ยเกือบลืมสำคัญมากสำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าชอบรักกันนะครับ อย่าลืมสนับสนุนด้วยนะ ฝากด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กน้อยให้มีแรงทำก็เป็นของกินอร่อยๆอ่ะ pin ไว้ตรงคอมเมนต์แล้วล่ะ สั่งได้จาก Shopee ก็ได้ หรือเข้า Facebook Line แอดอะไรก็ได้นะ pin ไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจมากๆสำหรับช่องนี้ให้ช่องเล็กๆเนี่ยก้าวไปอย่างมั่นคงนะครับ มีของอร่อยหมูกรอบหมูแดงน้ำพริกอะไรอร่อยมากมาย อร่อยมากๆเลยนะครับ อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะ สาธุพีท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 เอาละเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ